คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อย โอ้ยเขาเสน่หาคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ โอ้ยเขาคลั่งไคล้คุณ ขอดูพลังงานของเขาก่อน King of Swords หึงหวงนะคะ แต่ไม่แสดงออกนะ คนคนนี้ อ่า เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยพูด อารมณ์ความรู้สึกของเขาออกมาสักเท่าไหร่ เอ่อ เขา คาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตขึ้นเนาะ ช่วงนี้ถ้าเขาเงียบๆนิ่งๆไปก็อาจจะมีในเรื่องของการงานภารกิจที่เขาต้องดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณมานะคะ แล้วก็เขาอยากเจอคุณมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆ เขายังมีความปรารถนาในตัวคุณนะคะ แล้วก็ในบางท่านบางคนถ้ามีการห่างหายกันไปหรือว่าเลิกรากันไปนะเขาจะติดต่อคุณมานะคะ คนคนนี้ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะ เขาอาจจะนิ่งอาจจะเงียบก็จริงแต่ว่า เขายัง move on ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณมา